ยาอัลลอฮ์ ขอให้พระองค์ทรงโปรดประทานความเมตตากับบ่าวด้วยเถิด ขอให้พระองค์ทรงโปรด ให้ทางออกที่ดียิ่งแก่บ่าวด้วยเถิด ขอพระองค์ ทรงให้ข้าพระองค์ผ่านบททดสอบทุกบทจากพระองค์ด้วยเถิด แล้วพระองค์ ก็ช่วยเหลือบ่าวให้มีชีวิตที่ดีต่อไป อัลลอฮฺอักบัร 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 หลังจากที่ผม ป่วยอยู่ ชายคนเมื่อสักครู่นี้ เมื่อ3 ปีที่แล้ว คุณหมอบอกว่ามีโอกาสรอดชีวิตเพียง 15% ครับ 15% ผมหา pointer ไม่เจอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เทคโนโลยีสมัยนี้มัน กดตรงไหนอะ ถอยหน้าถอยหลังเอาถอยหลังผม อ๋อไม่ใช่ต้องถอยตรงนี้ มา เอาก่อนหน้านี้นี่ เอารูปเก่าตะกี้นี้รูปเก่าตะกี้นี้ เอารูปจากละครก่อนรูปจากละครกัน คุณลองดูผู้ชาย ที่อยู่ในรูปนี้ฮะ มายังฮะรอแป๊บหนึ่งครับ วันหลัง ผมไม่ใช้ละ <laughs> ขอคืนก่อนได้ มาชาอัลลอฮ์ วันหลังผมต้องไปเรียนไอทีกับอาจารย์นะครับ เอาผมเดี๋ยว ผมดีดนิ้วเอาก็ได้ฮะ ดีดนิ้วน่าจะมาฮะ คุณคิดว่าไอ้วะคนเนี้ยตะวะคนเนี้ย คนเดียวกันไหมครับ คุณดูภาพสิครับคุณดูหน้าสิฮะ สภาพคือ เหมือนกับเพิ่งฟื้นขึ้นมาหลายคนบอกว่าทำไมแสดงได้แก่จังผมไม่ได้แสดงได้แก่ครับ เพราะสภาพจริงเป็นแบบนั้นจริง ภาพนี้ผมมาถ่ายละครหลังจากที่ผมสามารถเดินได้ โดยใช้ไม้เท้าครับ ดูภาพแรกแล้วกัน ก่อนหน้านี้ดีกว่าครับ ค้างไว้ค้างไว้ ภาพเมื่อสักครู่นี้ ภาพเมื่อตะกี้นะ คุณดูชายหนุ่มคนนี้นะครับ กับคนก่อนหน้านี้ครับ ก่อนหน้านี้ฮะ คนเดียวกันไหมครับ ภาพนี้คือภาพก่อนป่วยครับ ผู้ชายคนนี้คือคนที่เริ่มต้น เป็นวิทยากรเมื่อประมาณ4 ปีที่แล้ว ก่อนหน้านี้นะครับ ผมเนี่ยแทบจะไม่เคยได้มีโอกาสได้มาทำงานกับสังคมมุสลิมเลย คุณเชื่อหรือไม่ แต่หลังจากที่ผมได้ผ่านความตายเปรียบเทียบครับลองดูภาพสองภาพที่ติดกันนะฮะ คนเดียวกันครับ ลุงคนนี้กับบังคนนั้นนะคนเดียวกันครับ แล้วก็เป็นคนนี้ครับ คุณดูสิ่งที่อัลเลาะห์ให้เลยครับ ผมจะเล่าเรื่องให้ฟัง ย้อนกลับไปเมื่อ3 ปีที่แล้ว นะครับตอนนั้นดูภาพก่อนป่วยครับ ภาพแรกเลยครับ หลังจากป่วยเรียบร้อยแล้วเมื่อก่อนเนี่ยนะครับผมเนี่ยน้ำหนักตัวอยู่ที่ประมาณ70แต่หลังจากนั้นไม่นานครับเมื่อ3 ปีที่แล้ว อัลลอฮ์ทรงทดสอบ ใครในที่นี้เคยผ่านการตายมาแล้วบ้างครับมีไหมฮะ คงไม่มีนะครับเพราะว่าถ้าผ่านการตายมาแล้วคงจะไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้ แต่ใครในที่นี้เคยเฉียดตายบ้างไหมครับ ผมคนหนึ่งแหละ ที่วันนี้นะครับจะมาเล่าประสบการณ์เฉียดตายว่าทำไมวันนี้เรามายืนอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร เพราะวันนี้ผมจะพูดเรื่อง Big Why เหตุผลที่ใหญ่มากพอครับ ทำไม วันนี้เราต้องมีชีวิตอยู่ครับ ทำไมครับ ทำไมวันนี้เราต้องมีชีวิตอยู่ ใครตอบได้บ้างครับ ผมจะให้ดูตอนที่ผมป่วยนะครับจากน้ำหนักตัว70ตอนนี้นะครับ ดูนะฮะ ดูหน้าภาพตอนป่วยตอนแรกเลยครับ สภาพตอนนั้นคือผมเนี่ยหายใจไม่ได้ผมเล่าไม่เป็นไรไม่ต้องดูภาพแล้วดูผมเนี่ยแหละ เวลาเราป่วยสิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนนั้นผมไม่สามารถที่จะหายใจได้ เวลาเดินขึ้นบันได3ขั้นนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เหนื่อยมากครับหายใจเข้าไม่ได้หายใจออกก็ไม่ได้ สภาพตอนนั้นคือ ไม่สามารถที่จะดื่มได้แม้กระทั่งน้ำฮะ คุณรู้ไหมว่าเวลาเราดื่มน้ำเนี่ย เวลาดื่มเข้าไปแล้วมันรู้สึกเหม็นน่ะ ใครเคยเป็นบ้าง เมื่อ3 ปีที่แล้วเนี่ยน้ำ1แก้วที่ผมกินเข้าไปเนี่ยมันอาเจียนออกหมดเลย จากน้ำหนัก70เหลือเพียง46 ผู้ชายคนนี้ไม่สามารถทานอาหารได้ครับ กินไม่ได้ เดินไม่ได้ พูดไม่ได้ ไข้ขึ้นสูงถึง 38-39 องศา สภาพที่เกิดขึ้นคือผมเนี่ยตัดสินใจว่าไม่ไหวแล้วจำได้เลยว่าวันนั้นเนี่ยไปยืนพูดไปอบรมอยู่สถานที่แห่งหนึ่งแล้วไม่ไหวเลยขอนั่งพูดแล้วกันปกติไม่เคยนั่งบรรยายครับ แต่วันนั้นขอนั่งบรรยายแล้วไปหาหมอ หมอบอกว่าคุณนฤทธิ์ครับ คุณมาแบบนี้เนี่ยต้องแอดมิดเท่านั้นเลยตัดสินใจแอดมิดเชื่อหมอครับ3 วันครับ หมอถามว่า ที่บ้าน ฐานะเป็นยังไงครับ ผมบอกว่าฐานะ พอมีแต่ว่าถ้าจะรักษาเป็นแสนเนี่ยไม่มี เขาก็เลยบอกว่าอย่างนั้นขอเชิญให้ไปใช้สิทธิ์30 บาทตายทุกโรครักษาทุกโรคดีกว่าครับ ผมก็เลยตัดสินใจเดินทางไปที่อีกโรงพยาบาลหนึ่งเพื่อที่จะไปเซ็นสิทธิ์รักษา ทุกโรคคุณทราบไหมครับว่า ระหว่างรอเตียงเนี่ยผมใช้เวลาเท่าไหร่ครับโรงพยาบาลรัฐบาลครับ เท่าไหร่ดีครับ ไม่ใช่5 นาทีครับ5 ชั่วโมงครับ นั่งรออาการไข้แล้วรอเตียงอะครับ ฉะนั้นผมเชื่อว่าถ้าวันนี้เราจะมีโรงพยาบาลเป็นของตัวเองเนี่ยเราสามารถที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตพวกเราผมฝากผู้หลักผู้ใหญ่แล้วโดยเฉพาะคุณหมอนะครับวงการแพทย์ เชื่อไหมว่าผมอยู่โรงพยาบาลนั้น10 วันครับ ตอนนั้นยังไม่คิดอะไรมากคิดว่าฉันรอดแน่ ออกมา10 วันปรากฏว่า ผม นอน ติดเตียง อาการไข้ยังมีอยู่ ตัดสินใจไปหาอีกโรงพยาบาลหนึ่งครับ เชื่อหรือไม่ว่าที่โรงพยาบาลแห่งนี้บอกว่าที่เข้าไปเนี่ยเพราะวันนั้นอาการคือ หลังจากละหมาดซุโบฮ์ตี 5ผมนอนอยู่บนเตียง ไม่มีใครอยู่ในคอนโดนั้นเลย ในขณะที่ผมกำลังแบบ หายใจไม่ออก สิ่งที่เกิดขึ้นคือเหมือนคนเนี่ยมา กั้นจมูกเราอะครับ ถ้าคุณอยากรู้อาการนั้นตอนนี้อนุญาตให้เอามืออุดจมูกครับ และกั้นใจสัก30 วิเลยครับ คุณรู้ไหมว่าลมหายใจเพียงหนึ่งลมหายใจมันมีค่ามากครับ ผมนอนอยู่บนเตียงด้วยภาพทุรนทุราย ดิ้น ที่นอนนี้แบบว่าไม่ไหวเลยเพราะว่า ภาพแรกที่เห็นคือ เอาเรื่องจริงก่อนนะ ผมนึกถึงมาผม ภาพแม่ลอยมาบอกว่า ถ้าฉันตายอยู่ตรงนี้เนี่ยใครจะไปบอกมะ หลังจากนั้นผมก็เริ่มมีสตินึกถึงอัลลอฮ์ ผมนึกถึงอัลลอฮ์แล้วก็รู้สึกว่านี่คือวินาทีที่ผมใกล้ตาย ค่อยๆหายใจเข้า หายใจออก แล้วกล่าวกาลิมอ เงิน10 ล้านบาทมันซื้อลมหายใจไม่ได้ เงิน100 ล้านบาทก็ซื้อลมหายใจไม่ได้ แต่สิ่งที่ผมต้องการที่สุดคือลมหายใจเพียงลมเดียวเท่านั้นที่จะต่อชีวิต ตัดสินใจนึกถึงอัลลอฮ์แล้วก็ ค่อยๆเบาลงเบาลงจนหายใจได้ ตัดสินใจบ่ายโมงวันนั้นนั่งรถเข้าไปโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง แถวอนุสาวรีย์ ผมไม่อยากบอกว่าเป็นโรงพยาบาลรามา ผมบอกไปแล้วล่ะ ผมต้องขอบคุณมากคุณหมอใจดีมากคุณหมอบอกว่า คุณ นั่งรถมาได้ยังไงอย่างนี้ทำไมไม่เรียกรถพยาบาลเพราะว่าอาการของคุณต้องฉุกเฉิน ผมตัดเขาก็เลยกักตัวผมที่เข้าห้องฉุกเฉิน โดยใช้เครื่องช่วยหายใจ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นรูของผมทั้งหมดนะครับขออนุญาตจมูกปาก ทุกอย่างแม้กระทั่งท่อปัสสาวะ สุภาพบุรุษครับ คุณนึกถึงหลอดดูดน้ำแล้วค่อยๆบรรจงใส่เข้าไปในรูปัสสาวะของคุณสิครับ ทรมานที่สุดครับ หลังจากนั้นไม่นานครับ UICU ผ่านไปประมาณ3 วันหมอบอกว่าอยู่ห้องธรรมดาไม่ได้ครับ ต้องอยู่ห้องพิเศษครับเพราะคุณนฤทธิ์หายใจเองไม่ได้ คุณดูภาพ อันนี้คือ อันนี้ อุปกรณ์เยอะไหมฮะ แถวบ้านเรียกอ c เซสซอรี่เยอะมากอุปกรณ์เยอะมากครับมีหมดเลยครับเจาะตรงนี้3อันหัวใจความดันให้อาหารแล้วที่สำคัญครับ คุณดูภาพ ผมให้ดูอุปกรณ์อันหนึ่ง อันนี้เปรียบเทียบให้ดูเฉยๆครับของจริงหมอคงไม่ได้เอาอันนี้ไปนะฮะ ผมให้ดูครับว่าความยาวของท่อช่วยหายใจอะครับเขาบอกว่าคุณนฤทธิ์คุณหายใจเองไม่ได้แล้วต่อไปนี้คุณต้องเซ็นให้ผมนิดนึงเซ็นอะไรครับ ต้องใช้อุปกรณ์ในการช่วยหายใจเขาเรียกว่าทิวฮะ ท่อมันใหญ่ประมาณใหญ่กว่านี้อีกนะครับ ประมาณเล็กกว่านี้หน่อยหนึ่งนะครับกล้อง CU มาได้นะฮะ เล็กกว่านี้หน่อยนึงค่อยๆบรรจงครับ ยัดเข้าไปใน คอ แล้วต่อท่อ ที่ปอด ก่อนทำผมถามหมอว่าเป็นยังไงครับคุณหมอเจ็บไหมคุณหมอบอกว่า เจ็บนิดเดียว แล้วหลังจากนั้นนะโคตรเจ็บครับ ไม่ต้องพูดอะไรเลยครับมันทรมานที่สุดเลยคุณลองนึกดูว่าขณะนี้มันค่อยๆยัดลงไปในคอแล้วก็อันนี้เรื่องจริงนะครับผมต่อทิ้วแบบนี้ครั้งแรกอยู่ประมาณเกือบ6 วัน น้ำไม่ได้กิน อาหารไม่ต้องพูดถึงเพราะเขา เสียบเข้าไปในรูจมูกเรียบร้อยครับแล้วก็ ให้อาหารทางสายยาง คุณทราบไหมครับ มันเป็นช่วงเวลาที่ผมมีความสุขที่สุด เพราะมันเป็นช่วงเวลาที่ทำให้ผมทบทวนตัวเอง มันเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เราเนี่ยรู้เลยว่าการมีลมหายใจเนี่ยอัลฮัมดุลิลลาห์ การที่เราหายใจเข้าหนึ่งครั้งออกหนึ่งครั้งคุณรู้ไหมว่าโอ้โหมันสุดยอดชีวิตที่สุดแล้ว คุณรู้ไหมว่าการที่ดื่มน้ำหนึ่งหยดเนี่ยตอนนั้นน่ะสภาพของผมคือ น้ำกินไม่ได้ครับต้องค่อยๆเอา เขาเรียกอะไรถุงเย็นน่ะที่เขามาโปะศีรษะค่อยๆบรรจง เอา ให้น้ำเนี่ยฮะมันหยดแล้วก็กรอกเข้าไปในปากเพราะว่าเราใส่ไอ้ท่อตัวเนี้ยเขาห้ามดื่มน้ำเลยนะครับ5 วัน 6 วัน ข้าวไม่ได้กินน้ำไม่ได้กิน สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ผมเนี่ย ได้ละหมาดทุกเวลา ได้คุยกับผู้คน เวลามีคนถามว่าเป็นยังไงบ้างฟาริดเชื่อหรือไม่ว่าหมอบอกว่า อาการคนนี้ เขาจะรอดแค่ 15% เขาไม่ได้พูดกับผมหรอกครับเขาพูดกับเวลาทุกๆวันเนี่ยจะมีหมอ มาพานักศึกษามาเล่า ผมก็เล่าเรื่องเดิมทุกวันวันหลังผมจะแปะไว้ละ อยากรู้เนี่ยอ่านตรงนี้ได้ไหมผมเหนื่อยที่จะเล่า แต่จริงๆแล้วตอนนั้นในใจผมมีความสุขมากเพราะผมว่าผมได้เล่าเรื่องสิ่งที่ผมเนี่ยเป็นแล้วเป็นวิทยาทาน แวบแรกมีคุณเขาเรียกว่าอะไรฮะผู้ช่วยหรือเป็น คุณหมอที่เพิ่งจบใหม่อันนี้ผมฝากไปนิดนึงนะครับคุณหมอที่กำลังจะจบใหม่เขาก็เดินมาถามว่า พี่ทำอาชีพอะไรอ่ะ ตอนนั้นก็เพิ่งถอดเครื่องหายใจได้สักพักนึงก็บอกอ๋อพี่เป็นวิทยากรคิดบวก คิดยังไงเหรอพี่ เอา ตายแล้วว่าคิดบวกคิดไม่เป็นเอาผมก็บอกว่าก็คิดว่าผมอยู่โรงพยาบาลเนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่3แล้วหมอดีอุปกรณ์ดีทุกอย่างต้องดีหมดมันต้องหายผมเชื่อว่ามันต้องหาย เขาหันมาบอกว่า จริงเหรอพี่ อาการอย่างพี่จะดีขึ้นเหรอฮะ ผมก็เลยอยากจะฝากบอกว่ามีคณะแพทย์ที่อยู่ตรงนี้กรุณาบอกลูกศิษย์ให้เตือนเรื่องคิดบวกนิดนึงคิดบวกไม่ได้ก็คิดธรรมดาก็ได้ฮะ แล้วช่วยบอกผมว่าผมจะมีชีวิตรอด แต่สิ่งที่ผมคิดในใจเสมอคือหนึ่ง วันที่วินาทีที่อยู่ใน ICU ครับคุณอยากฟังไหม คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่ผมเห็นแล้วมัน คุณแม่ผมฮะ คุณพ่อคุณแม่มาทุกวัน คุณรู้ไหมว่า แม่เนี่ยเขาเห็นเราเป็นเด็กอยู่ตลอดเวลา คุณแม่ผมต้องมานั่งเฝ้าทุกวันแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดครับ ผมคิดว่า ผมไม่สนใจหมอ ไม่ว่าหมอจะพูดอะไรก็ตามแต่ผมคิดอยู่ในใจเสมอบอกว่า มาฟังผมนะ มาต้องละหมาด มาต้องละหมาด มาต้องทำความดี มารู้ไหมว่าถ้าวันนี้เนี่ยลมหายใจตรงนี้เนี่ย มันสำคัญมากขอบคุณอัลลอฮ์เยอะๆแล้วก็บอกกับมะปอบมะบอกมะ มาจ๋า ไม่มีใครห้ามในสิ่งที่อัลลอฮ์จะให้ฉันได้ แล้วก็ไม่มีใครให้ในสิ่งที่อัลลอฮ์จะห้ามได้ ผมขอดุอาต่ออัลลอฮ์ โอ้อัลลอฮ์ ถ้าหากบ่าวคนนี้ ยังสามารถมีชีวิตอยู่เพื่อให้ผู้คนมีความสุข หากบ่าวคนนี้มีชีวิตที่สามารถที่ให้ผู้อื่น นึกถึงอัลลอฮ์ได้ขอให้บ่าวคนนี้มีชีวิตอยู่ แต่ถ้าบ่าวคนนี้ไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้ เป็นคนที่เลว เป็นคนที่ทำความเลวบนผืนแผ่นดิน โอ้ยอัลลอฮ์ เอาบ่าวไปเถอะ คุณรู้ไหม ว่าพวกคุณโชคดีมาก คุณยังหายใจได้ คุณยังกินได้ คุณยังละหมาดแล้วเอาหน้าผากกราบสุญูดอัลลอฮ์ได้ เพราะหลังจากนั้นไม่นานครับ ผมตัดสินใจมีชีวิตอยู่ นั่นคือเหตุผลที่ยิ่งใหญ่มากพอที่วันนี้ เราจำเป็นที่จะต้องคิดว่าการที่มีชีวิตอยู่นั้นมันเพื่อใคร มันเพื่อคนอื่นนะครับผมนึกถึงอายะหนึ่งตอนที่กำลังทรมานอยู่ครับ ผมเอาไอ้ตัวเนี้ย คุณรู้ไหมว่าตอนที่มันเข้าไปในคอเนี่ยมัน ผมจำอายะไม่ได้ครับมาอัพทีนะครับแต่ผมรู้ว่า เวลาเราอยู่ใน นรกอะ อัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์จะเทน้ำเลือดน้ำหนองน้ำเดือด แล้วต้นซักกูม คุณรู้ไหมว่าคอที่มันแห้งผากอยู่อะ และไอ้ตัวนี้มันเข้าไป คือยังผมนึกสภาพไม่ออกเลยว่าถ้าเราอยู่ ในนรกเนี่ย ไอ้ต้นซักกูมมันจะ ขนาดไหน ผมนึกไม่ออกจริงๆ แต่วันนี้อัลฮัมดุลิลละห์ครับ ผมตัดสินใจมีชีวิตอยู่ด้วยการที่เราต้องรู้ว่าเรามีเหตุผลที่ยิ่งใหญ่มากพอ ว่าฉันจะมีชีวิตอยู่เพื่อใคร ทำไมที่เราต้องมีชีวิตอยู่ แล้วฉันจะเกิดประโยชน์กับผู้คนได้อย่างไร อัลฮัมดุลิลละห์ครับ ผมมาพูดวันนี้ผมขอบคุณทางวะกัฟมากๆครับ ขอบคุณชาวปัตตานีขอบคุณพี่น้องที่อยู่ตรงนี้ครับเพราะว่า คุณทราบไหมครับว่า มันเป็นภาพหนึ่งที่ผม ฝันอยู่ตอนที่อยู่โรงพยาบาล เพราะตอนนั้นปฏิญาณตนเรียบร้อยเลยว่าต่อไปนี้ถ้าฉันหายดี พี่น้องของฉันจะได้รับความรู้ที่อัลลอฮ์ประทานให้กับฉัน เขาจะได้รับสิ่งที่ดี ผมตัดสินใจคิดแวบแรกเลยเมื่อ2 ปีที่แล้วมีโอกาสได้ลงมาที่นี่แล้วก็ลงมาพูดกับพี่น้องปัตตานีนะครับ แล้วก็เชื่อว่าพี่น้อง3 จังหวัด4 จังหวัดที่ตอนนี้ที่กำลังฟังผมอยู่นะครับผมเชื่อว่าพวกคุณเนี่ยครับโชคดีมากครับที่อัลลอฮ์ คัดเลือกพวกคุณมาแล้วก็มายืนอยู่ตรงนี้ที่เรากำลังจะสร้างพลัง ของวะกัฟที่วันนี้หลายๆคนที่นั่งอยู่ตรงนี้อาจจะมีมากมีน้อย คุณลองควักดูสิครับแล้วคุณลองควักแบบที่คุณไม่รู้ว่าคุณจะต้องคำนวณกับมันนะ คุณลองหยิบมาแล้วก็ทำตามหะดีษที่บอกว่าบริจาคมือขวาแล้วมือซ้ายไม่รู้มือ นั่นแหละคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าวันนี้ครับคุณมีโอกาส คุณเป็นคนที่สามารถที่จะรักษาปกป้องแล้วก็ช่วยเหลือวะกัฟแห่งนี้ ผมเชื่อว่าพวกเราทุกคน สามารถ ไม่มีใครหรอกครับ ที่ไม่อยากจะได้รับผลบุญที่ดีงามผมเชื่อว่าวันนี้คุณไม่ต้องรอที่จะเข้าโรงพยาบาลอย่างผมคุณไม่ต้องรอจนป่วยคุณไม่ต้องรอจนกว่าคุณไม่มีลมหายใจวันนี้คุณมีลมหายใจคุณตัดสินใจเดี๋ยวนี้เพราะคุณไม่รู้ว่าอายันมันจะถึงคุณเมื่อไหร่ สุดท้ายครับผมอยากที่จะ ฝากให้พี่น้องทุกคนลอง นั่งตัวตรงๆหลับตา หายใจเข้าลึกๆครับ ผมอยากให้พวกคุณ ลองทบทวน ตลอดชีวิตของคุณตอนนี้ คุณได้ทำอะไรเพื่อถวายกับอัลลอฮ์บ้าง ให้คุณลองทบทวน ดูว่าเราสามารถที่จะลุกขึ้นปกป้องอิสลามเราได้แบบไหน ผมอยากให้คุณหายใจเข้าลึกๆรู้สึกผ่อนคลาย สบาย ขอดุอา ขอให้อัลลอฮ์ทรงเปลี่ยนแปลงหัวใจของข้าพระองค์ ขอให้อัลลอฮ์ ทรงโปรดให้ข้าพระองค์ อย่าตายจนกว่าข้าพระองค์เป็นคนที่ศรัทธาอย่างแท้จริง ทบทวนชีวิตตัวเอง มองดูภาพตัวเอง ถ้าตัวฉันมีชีวิตเพื่ออัลลอฮ์ ตัวฉันมีชีวิตอยู่เพื่ออิสลาม ตัวฉันมีชีวิตอยู่ให้กับอุมมะห์ ราวกับว่าเราเห็นภาพท่านนบีกำลังอยู่ต่อหน้าเรา ราวกับว่ากำลังเห็นอัลลอฮ์กำลังพิจารณา ตัวเราอยู่ รู้สึก ทบทวนตัวเอง ขอบคุณอัลลอฮ์ ขอบคุณอัลลอฮ์ ขอบคุณตัวเองที่วันนี้ฉันยังมีลมหายใจอยู่ ขอบคุณตัวเองที่วันนี้ยังสามารถที่จะลุกขึ้นมาแล้วทำอิบาดาห์ต่อพระองค์ หายใจเข้าลึกๆลืมตาครับ ก่อนที่ผมจะลงผมอยากจะเห็นภาพหนึ่ง ผมอยากให้เราชูตักบีรดังๆ เป็นภาพที่ผมอยากเห็นพี่น้องทุกคนบอกว่าวันนี้เนี่ยอัลลอฮ์องเดียว บอกว่าวันนี้เราจะรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวแล้วก็บอกว่าวันนี้เราสามารถที่จะช่วยกันมองกันและเข้าใจกันว่าวันนี้อยู่ในฐานะระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ซึ่งกัน ไม่มีใครสูงกว่าใครเพราะเรายังเป็นมนุษย์ซึ่งกันและกัน เราคือคนที่พร้อมที่จะให้อภัยกัน เพราะคุณค่าของมนุษย์ที่สูงที่สุดคือการให้อภัยกับคนที่ทำร้ายตัวเรา นะครับขอให้พวกเรานะครับให้อภัยซึ่งกันและกันแบ่งปันกันและช่วยเหลือกัน ลองกำมือแน่นๆดูสิครับแล้วมีนิ้วหนึ่งนิ้ว ขอให้เรา ตักบีรดังๆพร้อมกันนะครับ ตักบีร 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 สุดท้ายครับขอบคุณทุกท่านครับญะซากัลลอฮุคอยรอนครับไว้เจอกันโอกาสหน้าครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Bangkitlah.